ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อ topic วันนี้ ซื้อหุ้นกู้บริษัท bts กรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัดมหาชนนะครับ หนึ่งแสนบาทอายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อันนี้คือชุดที่สองนะ เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ หนึ่งแสน บาทจะได้ดอกเบี้ยรวมเป็นเงินบาทเนี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยและการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัท bts กรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัดมหาชน เสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้จำนวนสองชุดด้วยกันนะครับ ชุดที่หนึ่งหุ้นกู้ อายุ สอง ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ชุดที่สอง หุ้นกู้อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสาม ชำระดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือนนะครับ มูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับหุ้นกู้ชุดที่หนึ่ง ผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน นะครับ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งรวมถึงบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชน ในฐานะหน่วยงานขายของธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนสำหรับการจองการจัดจำหน่ายและการจัดสรรหุ้นกู้ให้แก่ผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้น ซึ่งรวมถึงบริษัท หลักทรัพย์ Innove Innove Innovest X จำกัดนะครับ ในฐานะหน่วยงานขายของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สำหรับการจองการจัดจำหน่ายและการจัดสรรหุ้นกู้ให้แก่ผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ ซึ่งไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้น สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันและสหกรณ์ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ซึ่งรวมถึงธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ในฐานะหน่วยงานขายของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน สำหรับหุ้นกู้ชุดที่สองนะครับสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมถึงผู้ลงทุนสหกรณ์และ ไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันและสหกรณ์ ได้แก่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ซึ่งรวมถึงบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนในฐานะหน่วยงานขายของธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนสำหรับการจองและการจัดจำหน่ายและการจัดสรรให้กับผู้ลงทุนทั่วไปซึ่งไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้น ซึ่งรวมถึงบริษัทหลักทรัพย์ Innovest X จำกัดนะครับในฐานะหน่วยงานขายของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสำหรับการจองการจัดสรรและการจัดสรรหุ้นกู้ให้กับผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้น ในทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ซื้อหุ้นกู้ หนึ่งแสน บาทหุ้นกู้ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆหกเดือนนะครับ หุ้นกู้ หนึ่งแสน อายุ ห้า ปีนะครับเรามาไล่ดูกันนะครับเดือนที่หนึ่งถึงหกนะครับจำนวนวันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันหกเดือนนะครับดอกเบี้ยหนึ่ง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยให้รับ สองพันสามร้อยแปดสิบ บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ เดือนที่เจ็ดถึงสิบสองนะครับจำนวนวันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่วันดอกเบี้ยให้รับ สองพันสี่ร้อยสิบเก้า บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์นะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับรวมห้าปีคือ สองหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับ ดอกเบี้ยต้องหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นสี่พัน บาทหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก สามพันหกร้อย บาทเหลือ สองหมื่นสี่ร้อย บาทนั่นเอง สรุปเงินต้น หนึ่งแสน นะครับบวกอัตราดอกเบี้ยที่ได้จากหุ้นกู้นะครับ สองหมื่นสี่ร้อย บาทเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อย บาทนี่คืออัตราดอกเบี้ยรวมทั้งห้าปีแล้วนะแล้วก็หักภาษีให้จ่ายภาษีสามารถจะไปยื่นขอนะครับลดหย่อนหรือขอคืนได้ถ้าเกิดคุณโดยรวมรายได้โดยรวมมันน้อยกว่าที่ต้องเสียภาษีนะครับนะครับก็ไปขอคืนได้นะที่ถูกหักไป ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยกลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับและคลิปคลิปต่อไปนะ
ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็ สอง ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็ สาม ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สาม นะครับไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่นะครับเอ่อห้านะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หกนะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ดนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ โอ ที พี ไม่ควรให้รหัส เอ ที เอ็ม ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน หนึ่งสองหนึ่งสาม